นี่ก็คือสภาพของทุกคนในขณะนี้ เขาก็จะเห็นว่าผู้คนรักเขาแค่ไหน
明日はですね、藤井風邪をひいてしまいました。
สบายดีไหม
มันมาถึงเหตุการณ์นี้ได้ยังไง ต้องขอย้อนเวลากลับไปก่อนครับ คือเมื่อวานเกิดเหตุการณ์งุนงงทั้งประเทศ หลังจากฟูจิคาเซะลงสตอรี่ IG ว่า เจอกันที่เมืองไทยนะ ซึ่งก็จะเป็นการเจอกันในวันเปิดตัวซิงเกิลแรกของอัลบั้มใหม่ของเขา อย่างเพลง Hachiko สร้างความงุนงงให้กับหลายคนว่า เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้น อยู่ดีๆพี่หนวดเขาจะมาไทยอย่างนั้นเหรอ บางคนก็ยังไม่เชื่อ โดเอ้ยอำแหละ แค่ส่งวิดีโอมาแง่ๆ ส่วนตัวผมนั้น
กำลังจะบินไปกรุงเทพแบบด่วนๆ
Ladies and gentlemen, please switch off your mobile phone and any electronic devices during takeoff and landing.
พร้อมกับ น้องวินดี้
Your portable
嫌ですか SummerSnow 君が残した幻のような微笑み。
สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะ เหมือนยังไม่ได้เปิดคลิปดีๆเลยอะตอนนี้ผมมาอยู่ที่ หน้าตึกมหานคร มาอยู่ที่กรุงเทพนั่นเอง ทั้งที่จริงๆแล้วสัปดาห์นี้ผมควรจะอยู่เชียงใหม่นะฮะ แต่ว่าเขามีภารกิจพิเศษด่วนบางอย่างที่ทำให้ผมต้องเดินทางมายังกรุงเทพ ก็เกือบจะถอดใจแล้วแหละว่าเรามาไม่ได้ แล้วก็มีงานแล้วก็มีธุระใช่ไหมแต่ว่ารู้ตัวอีกทีก็ขึ้นเครื่องมากรุงเทพแล้วนะฮะสำหรับเพื่อนๆที่ได้ดูคลิปนี้อยู่ก็คงจะรู้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับสำหรับกิจกรรมเซอร์ไพรส์ของฟูจิคาเซะที่เขาจะเปิดตัวเพลงใหม่อัลบั้มใหม่อะไรของเขาแต่ว่าอยู่ดีพี่แกมาโผล่กรุงเทพเฉยเลย แล้วก็แจ้งกับแฟนคลับ แจ้งกับทุกคนล่วงหน้าแค่1วัน ซึ่งวันนี้เป็นวันศุกร์นะฮะใครโดดงานไม่ได้ก็ลำบากนิดนึง ส่วนใครโดดงานได้ก็คงมาได้ คิดว่าตอนนี้ที่สยามคนเต็มแล้วนะ คิดว่านะครับเพราะว่าจัดคือที่สยามพารากอนเลย ส่วนตอนนี้ผมกำลังจะขึ้น BTS ไปนะฮะ งานเริ่มทุ่มครึ่ง แต่ว่าตอนนี้เพิ่งบ่าย 3เอง เดี๋ยวผมจะดูบรรยากาศคร่าวๆก่อนว่าเป็นยังไง เพราะว่าตอนนี้อย่างที่เห็นครับบรรยากาศคือฝนตกจะไม่ใช่ฟูจิคาเซะแล้วจะเป็นฟูจิอาเมะนะฮะฝนตกแทน คือถ้าฝนตกกันขนาดนี้แล้วแฟนคลับยังจะกางร่มรอคิวกันอยู่ มันจะเกินไปหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะลองไปดูกันก็กันนี่รถไฟมาแล้วเห็นปะ นั่ง BTS ลิซ่าไปหาคาเซะดีกว่านะฮะ ยังไม่รู้เหมือนกันกิจกรรมวันนี้มีอะไรบ้าง เพราะเอาจริงๆปล่อยตามที่พี่แกอยากเลย เอาที่พี่หนวดสบายใจเลยนะฮะ จะเรียกว่าคอนเสิร์ตก็คงไม่ได้เพราะว่าเอาจริงเขาไม่ได้บอกว่าจะเล่นสดนะ เหมือนกับจะเป็นการแบบเปิดเพลงฟังด้วยกัน แต่ก็ที่เดียวที่แรกในโลกอ่ะ คือไม่มีที่ไหนที่เกินกว่าไทยอีกแล้ว ดังนั้นผมแค่บินจากเชียงใหม่ไม่ยากหรอก คาเซะบินมาจากรู้สึกจะนิวยอร์กนะฮะอเมริกา แล้วก็มีแฟนคลับหลายคนที่บินมาจากเวียดนาม หรือว่าฟิลิปปินส์อะไรเงี้ย ดังนั้นเราแค่เชียงใหม่เองชั่วโมงเดียว พารากอนก็เหมือนปากซอย ตอนนี้ผมมาถึงสยามแล้ว แต่ว่าภาพที่เห็นตรงหน้ามันเกินกว่าที่คิดไว้หน่อย คือตอนนี้ข้างในอ่ะคนไม่เยอะแต่ว่าข้างนอกอ่ะตอนนี้คนอัดแน่นกันแล้วนะฮะศิลปินมาทุ่มครึ่งเว้ย ตอนนี้คือคนมาตากฝนรอกัน เท่าที่ผมเห็นตอนนี้คือบ่าย 3แต่ว่าก็ต้องมาก่อนหน้านี้แล้วเพราะตอนผมมาถึงมันก็เต็มแล้วอ่ะประเด็นก็คือมันจะสามารถยัดคนเข้าไปได้อีกไหมอ่ะถ้าเป็นช่วง6 โมงเลยหรือว่าทุ่มเลยมันจะขนาดไหนนะตอนนี้ ทุกคนคือโหดมากใส่เสื้อกันฝนใส่กางร่มยืนรอศิลปินเมืองไทยรักคาเซะคาเซะก็รักเมืองไทยนะฮะระหว่างที่กำลังยืนอยู่ตรงนี้น้องนักเรียนเข้ามาประมาณ 4-5 คนคนหนึ่งก็ถามเฮ้ยวันนี้มีงานอะไรกันคนมารอเต็มเลยน้องอีกคนก็พูดขึ้นมาด้วยความมั่นใจว่าวันนี้มีไอ้นั่นไงคอนเสิร์ตเดอะพาร์กินสัน
หมดไปทั้งหัวใจ
เดี๋ยวมันไม่ใช่โอ้โหคนแน่นมาก เนี่ยตกอยู่ปะ มันก็ยังตกอยู่นิดนึงนะ ว้าว ก็ยังตกอยู่นะเนี่ย อุ้ยเราเห็นป้ายคาเซะข้างบน เย้
เหมือนมาดูคอนด้วยกันเลย
ถ่ายเสร็จแล้วกลับ นี่ก็คือสภาพของทุกคนในขณะนี้เขาก็จะเห็นว่าผู้คนรักเขาแค่ไหน
明日はですね、藤井風邪をひいてしまいました。
You've been patiently waiting for me. You've been patiently waiting for me.
เฮ้ย กรีดพอเพลงจบหรือว่าอะไร แล้วมันก็กลับมาเพลงเดิมอีกรอบอะ
โหฝนนี่แบบ
มีไหม
เหมือนโดนสะกดจิตเลยอะเพลงอะ
เขาอาจจะนำเราสู่เพลงฮาจิโกะ เราต้องรอ
ต้องรอที่รอเจ้านาย
ฮาจิโกะ จนตายจนตายจนตาย
อ่ะชิบหายละ
ต้องได้อะรอบนี้ต้องโดน อ่าฮะอ่าฮะเฮ้ย
คนไทยน่ารักมาก ขอบคุณมากครับ You literally been waiting patiently for me. I don't know what to do. I don't know what to do.
เดินเร็ว แต่มัน-2.0เลย
สบายดีไหม
สบายดี
Day to you. Happy
Birthday, dear Kaze-kun. Happy birthday to you. ขอบคุณมากครับ
เรียบร้อยแฟนๆสลายตัว
ก็ผ่านพ้นไปแล้วนะครับสำหรับ งานเซอร์ไพรส์ฟูจิอาเมะเอ้ยไม่ใช่ฟูจิคาเซะที่เรียกว่า ทั้งเปียกปอนทั้งชุ่มฉ่ำแต่ว่าทุกคนคือสู้มากรับรู้ข่าวในวันที่แบบก่อนจะเริ่มงานประมาณ1วัน แถมงานคือจัดวันศุกร์นะฮะหลายๆคนที่รู้จักอยากมาแต่มาไม่ได้ก็มี แต่นี่คือขนาดแบบ มาไม่ได้กันเยอะแล้วคนยังแน่นแบบ คือเห็นดราม่าว่ามีคนไปแบบบน BTS ไปอะไรจนแบบคนเดินไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าคือข้างล่างเขาก็พยายามแบบจัดการกันอย่างเต็มที่แล้วนะแต่ว่าไอ้รอบข้างเนี่ยมันคงจัดการยากจริงเขาก็เห็นมีคนไปอยู่ทั้งอาคารจอดรถบ้างหรือว่า ในพารากอนก็เยอะใน BTS ก็เยอะ น่าจะเป็นหนึ่งในครั้งที่ Parc Paragon แตกมากที่สุดเลยนะฮะ เท่าที่เคยเห็นมา เป็นเครื่องการันตีว่าฟูจิคาเซะในเมืองไทยนี่คือของแท้จริงๆ ก็ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมเขาถึงมาที่นี่ จะเรียกว่ามาเปิดตัวอัลบั้มใหม่ก็ไม่ใช่ มันเป็นเหมือนกับว่ามาพักผ่อน มาเที่ยวเล่นกับเพื่อน มาฉลองวันเกิด คาเซะกับเมืองไทยเขาก็ดูมีความแบบเชื่อมโยงกันทางจิตวิญญาณบางอย่าง เพราะว่าเขาก็ดูเป็นคนที่ก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันอะเหมือนมีความผูกพันกันทาง spiritual อะไรประมาณนั้นนะฮะ ความชิลความอะไร จริงเมืองไทยดูเข้ากับเขามากกว่าญี่ปุ่น เขาเป็นคนแบบสบายๆ ตลกๆ แถมดูขี้เขินด้วยเอาจริง แต่บนเวทีนี่คือแบบเหมือนเป็นอีกคนหนึ่งเลยนะฮะ หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าทำไมเขาไม่ร้องสดอ่ะ เห็นบางคนมีดราม่าในเน็ตเหมือนกันว่าเอ้ยเขาเป็นอะไรหรือเปล่าป่วยหรือเปล่าทำไมไม่ร้องสด แต่ว่า คือคราวนี้เขาประกาศชัดเจนตั้งแต่แรกว่ามาเพื่อเปิดเพลงฟังกับเพื่อน มาเปิดเพลงให้ฟังด้วยกันเป็น listening party อะครับโอเค คุณอาจจะไม่ได้แบบพร้อมในการทำคอนเสิร์ตแบบโอ้ยการทำคอนเสิร์ตแต่ละทีมันต้องซ้อมต้องอะไรเนาะยิ่งเป็นเพลงใหม่เพลงอะไรก็เหมือนกับว่าเฮ้ยเราเอาเพลงใหม่ของเรามาให้คุณฟังก่อนนะ ที่แรกเลยนะ ที่เดียวเลยนะ ที่คุณจะได้มาฟังเพลงพร้อมกับศิลปินอะไรอย่างเงี้ยไม่มีที่ไหนในโลกแล้วล่ะ ดังนั้นภูมิใจเถอะ <laughs> แล้วใครที่เป็น kazetarian นะฮะ แล้วถามว่าเขาจะมีโอกาสมาไทยอีกไหม ก็แน่นอน แถวๆนี้น่าจะมาอีกแน่ แต่ว่าปีนี้เขาน่าจะตีตลาดพวกยุโรปอเมริกามากขึ้น ดังนั้น คิวทองมากขึ้นอย่างแน่นอน ใครได้มาวันนี้ก็ถือว่า โชคดีแม้จะตากฝน คือเห็นคนที่มาตากฝนกันตั้งแต่แบบ8โมงเช้า9โมงเช้า คือตั้งแต่ร้อนจนมาฝนตก จนมาแบบมืดกลางคืน จนมีคนที่ผมเห็นเขาเป็นลมไปก่อนที่คาเซจะขึ้นแบบแค่ไม่กี่นาทีอ่ะ คือรู้สึกเสียดายแทนเพราะว่าเขาไปอยู่แบบหน้าสุดเลย น่าจะแบบต่อแถวมา นานมาก คือตอนแรกผมรู้สึกว่า เอ๊ะจะบินมาจากเชียงใหม่จะคุ้มไหม แต่พอมาเห็นคนที่เขารอกันแบบขนาดนี้โอ้ยบินมาจากเชียงใหม่คือชิลๆไปเลยอะบางคนบอกว่าไม่เคยไปคอนเสิร์ตเขามาก่อน ได้มาเห็นครั้งแรกตรงนี้ก็มีลุคเขาก็จะเปลี่ยนไปนิดหน่อย เพราะว่า costume ที่เขาใส่วันนี้จัดเต็มเหลือเกินนะครับ ก็เอาเป็นว่ารอติดตามอัลบั้มใหม่ของเขาได้นะฮะ Prema Prema แปลว่าอะไร เขาบอกว่าเป็นภาษาสันสกฤตนะ ซึ่งแปลว่าความรักนั่นเอง ก็เพลงเขาก็จะเกี่ยวพันกับความรักอยู่แล้วนะฮะ ตัวเขากับวัฒนธรรมแบบอินเดีย หรือว่าภาษาสันสกฤต ความเป็นไทยอะไรต่างๆ มันก็ผสมรวมกันอยู่ ซึ่ง Prema ก็จะเป็นอัลบั้มแรก ที่เป็นอัลบั้มภาษาอังกฤษแบบเต็มๆของเขานะฮะ มี 9 เพลงมั้งที่เขาเปิด list ออกมา ก็ฮาจิโกะอาจจะเป็นเพลงที่เปลี่ยนแนวไป แต่ว่าเพลงอื่นๆ ก็อาจจะไม่ได้เป็นแนวนี้ก็ได้ อาจจะเป็นแนวที่เราคุ้นเคยก็เป็นได้ อันนี้ก็ต้องรอฟังดูนะครับ ในวันที่อัลบั้มนี้ปล่อยออกมา 5 กันยายน แต่ว่าก่อนที่อัลบั้มจะออกมา น่าจะมีเพลงอื่นๆที่ทยอยปล่อยออกมาก่อนหน้านี้ ก็ลองฟังไปก่อนก่อนที่จะมาถึงอัลบั้มนี้ก็ได้นะครับ ก็ฝากผลงานของพี่หนวดฟูจิคาเซะเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแฟนๆชาวไทยทุกคนด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ รอวันที่จะได้มาร้องเพลงใหม่อัลบั้มใหม่ของเขาในประเทศไทยอีกครั้ง ตั๋วน่าจะโซเอาอีกเช่นเคยละถ้าดูจากสยามแตกเนี่ยนะฮะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าถ้าชอบกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งกด subscribe กดแจ้งเตือนตรึดเป็นกำลังใจให้ได้เหมือนเคยสำหรับวันนี้ขอไปกินข้าวก่อนก๋วยเตี๋ยวแห้งหมดละแม่งเสร็จแล้วก็กลับเชียงใหม่เลย มาดูแค่นี้แหละ bye bye
いやんですか Summer Snow あの日の涙が光に変わる時。やんですか Summer Snow 季節を越えてまた出会えるかな。君がいた。